มาอัปเดตสถานการณ์ในย่าน Itaewon กันนะทุกคน หลังจากที่เกาหลีประกาศว่ามีการระบาดของโควิด สิบเก้า รอบสอง ที่ผับแถว Itaewon ทางเราก็เป็นห่วงจากว่าธุรกิจแถวนั้นจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา ฮงซกชอน ที่เขาเป็นพิธีกรรายการทีวี และเป็นเจ้าของร้าน My Chelsea ที่อยู่ในย่าน Itaewon นะคะ ติ่งเชื่อว่าหลายๆคนต้องจำหน้าเขาได้จ้ะ เพราะเขาเล่นเรื่อง Itaewon Class ธุรกิจปิดเกมแค้นด้วยนะ เล่นเป็นนักธุรกิจในย่าน Itaewon จริงๆจ้ะ เขาได้โพสต์วิดีโอลงใน ไอ จี นะคะ ให้เราได้เห็นว่าถนนนะอย่างเงียบจ้ะ แคปชั่นว่าวันอาทิตย์ที่อากาศดี และนี่เป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบห้า ปีที่เห็น Itaewon ไร้ผู้คนติดต่อกันมาหลายสัปดาห์ ผมอยากเริ่มต้น ผมและผู้ประกอบการท้องถิ่นพยายามเริ่มต้นอีกครั้ง เริ่มต้นใหม่ให้เหมือนกับครั้งแรกที่ผมมายังถนนเส้นนี้ รวมถึงร้านของผม My Chelsea ที่เปิดมาเกือบ สิบสาม ปีแล้วก็ต้องเริ่มต้นใหม่ มีอีกหลายอย่างที่ผมยังบกพร่อง ผมกำลังพยายามปรับปรุง ผมพยายามสื่อสารกับทุกคนตัวต่อตัว วิกฤตคือโอกาส คุณต้องก้าวเดินเพื่อสร้างโอกาส ถ้าหัวเสียหมายถึงคุณยอมแพ้ แล้วเขาก็เขียนต่อว่า ตอนนี้ผมเริ่มก้าวแรก ขอบคุณทุกคนอีกครั้งที่มอบความรักในช่วงเวลาที่ผมต้องการกำลังใจมากกว่าการด่า ผมหวังว่าทุกคนจะชอบความพยายามครั้งใหม่ครั้งนี้ของผม แล้วเขาเพิ่มแฮชแท็กว่าเอาชนะโคโรนา Itaewon เข้มแข็ง เดกูเข้มแข็ง และทีมแพทย์สู้ๆ ถึงแม้ว่าซีรีส์เรื่อง Itaewon Class ธุรกิจปิดเกมแค้นจะฉายจบไปแล้วนะทุกคน แต่ตำนานร้านทันบัมของเท่าแก่พัคแซรอยยังอยู่จ้ะ ถ้าไม่ติดว่าโคโรนาระบาดติ่งเชื่อว่าคนแห่ไปตามรอยกันแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าติ่งเองก็วางแผนจะไปเที่ยวช่วงนั้นเหมือนกันนะคะ แต่ว่านั่นแหละติดโควิด สิบเก้า นะคะ ไอเราก็อยากจะตามรอยซีรีส์จะกินซุปเต้าหู้สักทีอะไรอย่างนี้ แต่ความโชคร้ายของ Itaewon ก็คือโดนโควิด สิบเก้า จ้ะ แต่หลังจากโควิดระบาดไม่นาน ติ่งก็ถือว่าเกาหลีเขามีวิธีการรับมือได้ดีนะ พวกเราก็มาร่วมกันส่งกำลังใจให้นักธุรกิจในย่าน Itaewon นะคะ และทุกๆคนที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ด้วย หวังว่าถ้าสถานการณ์ดีขึ้นเราอยากจะเห็น Itaewon กลับมามีชีวิตชีวา เหมือนตอนช่วงฮาโลวีนที่เราได้เห็นฉากแรกๆในซีรีส์กันนะ และติ่งเองก็หวังว่าอยากจะไป Itaewon สักครั้งและอยากจะถ่ายคลิปมาฝากทุกคนนะคะ ขอบคุณข่าวสารจาก Popcorn for Two อัปเดตทุกข่าวบันเทิงเกาหลีที่ติ่งซีรีส์ไม่ควรพลาดค่ะ และต่อไปทุกคนก็จะได้ฟังข่าวสารบันเทิงเกี่ยวกับวงการซีรีส์เกาหลีนะคะ จากช่องติ่งรีวิวรีวิวซีรีส์เกาหลี เดี๋ยวทางติ่งจะมาสรุปข่าวสารของวงการให้ทุกคนได้ฟังกันนะ อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ